สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอ่าผมก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะครับอ่าก็ เออเป็นเซิร์ฟที่ผมเองนะครับเปิดเซิร์ฟผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ให้ข้างล่างนะครับอ่านี่ก็ก่อนนะครับ RETTER KUNG ครับผมก็เป็น ผมเป็นสายแบนครับ สายปีด้วย แล้วก็มีคนว่างอยู่ครับสองคน วันนี้ก็เป็นวันที่ว่างมากนะครับว่าง เออวันที่ เออสองพันสิบหกนะครับสองห้าห้าเก้านะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อเดือนมีนาคมครับสองห้าห้าเก้าครับ ก็เออสำหรับใครก็มาเล่นเซิร์ฟผมนะครับผมก็จะบอกไป เออบอกให้ โอ พี ครับสองคน แต่ว่ามีคุณครูคนหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหคุณ Gamer TV นะครับ ก็จะไม่เป็นไรนะครับอ่าก็นี่ครับ และชื่อที่ผมสายแบงกับสายตีนะครับเออโอ้โหครับเออว่างเริ่ม มันมั่วแล้วนะครับตอนนี้อ้าวนี่ก็ครับรับสมัครที่ผม อะไรแต่คงโคคุงครับรับสมัคร อ่านี่ครับ ตัวเอ็นชาร์จมันจะเอาทำไมวะเนี่ยมันเกี่ยวเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เชื่อว่า มันเป็นเซิร์ฟไอ้นู่นเดี๋ยวผมให้ดูครับ ถ้าคุณเชื่อนะครับ ไม่ดูไม่ดู นึงแต่ว่า ชาร์จนี่ก่อนมันไม่สวยว่ะ อ่าก็จะมาเออ ถ้าไม่เสียงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เอออืมก็หากันมาแล้วก็นี่เป็นดีนะครับเออพูดเดี๋ยวจังฟะเนี่ยโอ้ย นะครับโอ้ยนี่จำนะครับแต่ผมทำไม่เสร็จนะครับสร้างก็ยังไม่เสร็จนี่ครับ พี วี พี เสร็จแล้วครับกดเข้าไปครับมีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินครับโอ้ มันเท่ากันครับดูกันให้ดีครับโอ้ยเท่ากันทุกอันครับ อันไหนไม่เท่าก็เดี๋ยวก็ทำไปนะครับ อ่าก็ผ่านมาสองนาทีแล้วนะครับโอ้ยโอ้โหพูดเร็วจังฟะเนี่ย อ่าก็เออ นี่ผมก็จะมาเออทำ เป็นแบบนี้นะ เซิร์ฟเนี่ย shop ผมก็ไม่ทำดีกว่าขี้เกียจทำผมไม่ทำ shop แค่ทำให้เป็นเล่นเล่น พวกนี้คืออะไร S P A W N นะครับไม่เชื่อนะครับ เป็นเซิร์ฟเลย สองครับหมายโหต้องเอาเข้ามาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่าก็ต้องมาแบบนี้นะครับ อ่าครับก็เออ มีเสียงรบกวนเนี่ยต้องกลับไปนะครับ โอ้โห โหย ไม่มันดูแบบนี้วะ ขนแกะมาตั้งแม่งเลยสัตว์ เฮ้ย ต้องมาแทนเลยนะครับถ้าพูด คำหยาบคายผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าก็ตั้งไปเลยตั้งไปเลยนี่ครับบนนั้นนี่นะครับ ตั้งไปครับจะมีตู้อัญชาอยู่เออ ใครเข้ามาเล่นผมก็จะให้ โอ พี เลยนะครับอืม สองคนนะครับ มันอ่านว่าอะไรวะ อ่านไม่ถูกเลยวะ ข้อตกลงของเซิร์ฟนะครับอันนี้เออนะ จำได้แล้ว ข้อตกลงของเซิร์ฟนะครับอันนี้ เออทุบโต๊ะอินชาตรงนี้ดีกว่าวะ มันไม่สวยว่ะ เฮ้ย แม่งทุบอันนี้แม่งมาสัตว์ นี่ นี่ครับอืมอันนี้ก็ชอเออมันมีครบเกือบทุกอันละ อืมเดี๋ยวเกมข้อค่อยไปทำใหม่นะครับ นี่ครับเกมพวกเออนี่ครับตรงนี้ครับสามอันนะครับ ผมก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับอืม ว้าย นี่ครับมันจะอยู่แบบนี้นะครับเซฟผมว่าก็เออถ้าพูดเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับฟังไม่ทันใช่ไหมครับเออก็ โอ้ย ก็แป๊บนึงขอตัด part ไปแป๊บนึงนะครับขอตัด part ไปแป๊บนึงนะครับบ๊ายบายครับหลังจากที่ผมไปไป เออไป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 ไหนก็ไม่รู้แล้วจำไม่ได้แล้ว เงย อ่าไป เขาเรียกไปไหนแล้วนะเซเว่นครับผม ไปซื้อขนมมากินก่อนแป๊บหนึ่งอันนี้ก็มาเล่นกันต่อนะครับ อันนี้ก็ผู้สร้างเอ็ดมินนะครับ เออ RETTER KUNG GAMER นะคะ RETTER KUNG เป็นสายแบนสายตีที่ คนที่ปวดเซิร์ฟครับ ว่างว่างครับว่างสองคนครับเดี๋ยวผมให้ โอ พี เลยก็ได้ แต่ผมจะเป็นแอดมินนะครับ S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  ทับ มาซี่เกมเมอร์ แบน B A N ไหนวะ N M A R C มาซี่ มาซี่เขียนยังไงวะมาซี่ M A มาซี่ M A Z E มาซี่เกมมิ่ง มาซี่เกมมิ่งครับ ที วีนะครับอ่าก็เออ แบนไปเลยโอ้โห ที จี ได้ไงเออมาสิ เออแป๊บนึงครับขอตัดภาพก่อนแป๊บนึง อ่าไม่ต้องตัดแล้วไปเลย นะครับไปเล่นเลยนะครับ เออก็ เอ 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 อันนี้ W A R P โอ้โหนี่คุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดูมันเขียนว่าวาร์ปครับ ผมไม่ได้โหลดแมปครับผมสร้างเองคนเดียวเลยนะคะไม่มีใครช่วยเลยนะครับ อ้าวเฮ้ยก็เออสิบนาทีผมก็จะ หยุดคลิปไปเลยนะครับแป๊บนึง ก็ตกลงผมเซิร์ฟผมจะพาทัวร์เซิร์ฟผมครับเออก็จะมา ครับผม shop ผมจะไม่ทำครับเพราะเออผมยังเปิด shop ไม่ได้นะครับเออ เพราะมันอะไรก็ไม่รู้อันนี้เลือดคนเอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เออทำเป็นอะไรดีครับ อืม เฮ้ย ที เอ็น ที โอวางก็มันแบนว่ะ อยากวาง เฮ้ยมาใช้นี่ก็ได้วะมา เออประตูนรกนะครับมันสร้างไม่ได้นะครับ เชื่อผมดิมันสร้างไม่ได้นะครับโอ้ก็จะ ดูนะครับเดี๋ยวผมสร้างให้ดูนะครับตรงนี้จะเป็น ประตูเนเธอร์นะครับดูนะครับดูนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บนะครับครบเลยจึ๊บไม่ได้นะครับ โอ้โหมันยังไม่หยุดเลยจะได้ไงวะ ไม่เอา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 ไม่ทำตรงนี้ดีกว่า มันไม่เท่ว่ะ อ๋อรู้แล้วครับมาครับผมจะวาร์ปไปที่ตรงเออ พี วี พี แล้วกันนะครับอ่าผมจะดูนะครับผมวาร์ปเข้าไป แม่งโคตรเทพเมพขิงขิงเลยวะ ออกออกจากเซิร์ฟเออเออนี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห นี่ครับ ทำไม่ทั่วเลยผมเนี่ย เทพเมพขิงขิงอยู่แล้วโคตรเทพอ่ะ นี่ครับจะมี พี วี พี แดง พี วี พี เหลือง พี วี พี น้ำเงิน พี วี พี เขียวนะครับอ่าก็จะ นี่ครับจุดเกิดครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าก็มันเออเสียงน้องนะครับมันดัง นะครับขู่น้อง เออก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ กว่าจะจบ